ธาตุขันธ์สังขารร่างกายของท่านพระครูอรุณคุณากรหลวงปู่โฉมอรุโณ ได้แตกดับไปแล้วตามหลักสัจธรรม แต่นามธรรมคือกุศลคุณงามความดีสมณคุณอันประเสริฐ ที่ท่านได้บำเพ็ญไว้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่ได้ดำรงอยู่ในสมณเพศ ของท่านพระครูอรุณคุณากรหลวงปู่โฉมอรุโณ จะยังคงสถิตอยู่ในความทรงจำของคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ตลอดไป ในการสุดท้ายนี้ ขอดวงจิตของท่านพระครูอรุณคุณากรหลวงปู่โฉมอรุโณ ไม่ว่าจะสถิตอยู่ณทิพยวิมานสถานใดก็ตาม โปรดได้รับทราบถึงการบำเพ็ญกุศลที่คณะศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ได้ร่วมจิตบำเพ็ญอุทิศเป็นทักษิณานุประทาน และด้วยอานุภาพแห่งสมณคุณอันประเสริฐที่พระคุณท่านได้บำเพ็ญไว้ตลอดระยะเวลาที่ดำรงอยู่ในสมณเพศ จงมาเป็นพระวปัจจัยอำนวยให้ดวงจิตของพระคุณท่าน จงไปสถิตเสวยอุดมสุขในสุคติสถาน สัมปรายภพตลอดกาลนาน หากแม้นดวงจิตของหลวงปู่โฉมอรุโณได้ถึงสภาวะความบริสุทธิ์หมดจดแล้วไซ คณะศิษย์ทั้งหลายขอน้อมส่งพระคุณท่าน สู่พระนิพพาน
ประวัติโดยย่อพระครูอรุณคุณากร หลวงปู่โฉมอรุโณ ชาติภูมิ พระครูอรุณคุณากร โฉมอรุโณสกุลเดิมเต็นภูษา พระคุณท่านเกิดวันอาทิตย์ เดือนแปด ขึ้นหกค่ำปีมะโรง ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่บ้านหว่าน ตำบลตาเป็ก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ บิดาชื่อนายมอน เต็นภูษา มารดาชื่อนางแตะ เต็นภูษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนวัดอัมพาราม เพิ่งอนุสรณ์ อุปสมบท ครบอุปสมบท อายุ ยี่สิบสาม ปี ถึงกำหนดบวช จึงได้ตัดสินใจบวช ในงานผูกพัทธสีมาอุโบสถวัดดอนไม้ไฟ เมื่อวันที่ สาม มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยมีพระครูโสพลธรรมคุต วัดบ้านผักหวาน เจ้าคณะอำเภอนางรอง เป็นพระอุปชา พระสิงห์ เป็นพระกำวาจาจารย์ พระประมวลเป็นพระอนุสาวนาจารย์ จากนั้นจึงได้ มาจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพารามแห่งนี้ตลอดมา วิทยาฐานะ ตำแหน่งทางการปกครอง เป็นรักษาการเจ้าอาวาสปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นเจ้าอาวาสปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นพระอุปัชฌาย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นพระครูปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นเจ้าคณะอำเภอเฉลิมพระเกียรติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รายนามเจ้าวาดวัดอัมพารามมีดังนี้ ลำดับที่หนึ่งพระอธิการเพชร ลำดับที่สองพระอธิการเขียว ลำดับที่สามพระอธิการมา ลำดับที่สี่เจ้าอธิการเทิงสังฆปัญโย ลำดับที่ห้าพระอาจารย์พราหมณ์ปัญญาปโชโต ลำดับที่หกเจ้าอธิการโฉมอรุโน ได้รับตาตั้งเป็นเจ้าวาดเมื่อวันที่สามสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เก้าสิบเจ็ด เมื่อเราประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระคุณท่านพระครูอรุณคุณากร เริ่มคงความชราด้วยวัย เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด มีการอาพาธและเข้ารับการรักษาโดยคณะแพทย์พยาบาลณโรงพยาบาล อยู่ประจำช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พักอาศัยอยู่ที่วัด ยังคงธาตุขันธ์สมบูรณ์ สามารถขึ้นลงกุฏิ รับกิจนิมนต์ จากคณะศิษยานุศิษย์ได้ตามปกติ จนเมื่อประมาณวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เอง เช้าตรู่ของวันนั้นหลังจากฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ หลวงปู่ได้พูดกับลูกศิษย์ว่า มีอาการเหนื่อยมาก ถ้าพาไปให้น้ำเกลือ เหมือนท่านจะมีแรงมากขึ้น คณะศิษยานุศิษย์ จึงได้นำพระคุณท่าน เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ และไปยังโรงพยาบาลนางรอง คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอย่างเต็มกำลัง จวบจนถึง วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที พระครูอรุณคุณากร หลวงปู่โฉมอรุโน ท่านก็ได้ละสังขารไปด้วยอาการอันสงบ สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี พรรษา เจ็ดสิบห้า
บัดนี้ ได้เวลาตามหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพ พระครูอรุณคุณากร โฉมอรุโน อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และเจ้าอาวาสวัดอัมพาราม